หนาวแล่นน้ำไผ่มาก เจ้าของ โอ้แล่นก็เจ้าของ มา
ไปไปเอาอยู่พุ่นเด้อ
ผู้ใด
ตาตาไอ้มัน
เอารถเด้อรถเด้อ โอ้เอากระตามาให้เรา
ต้องมามืออื่นเถอะนะคนยังมีบ่หลายนะมื้อนี้คนหลายนะ
เอามืออื่นก็มีปะ
เอิ้นกับมือเป่ามือเป่าผ้าเนาะ มันวุ่นวายนะท่านบอกว่าว่าถวายที่บ่มาจ้า รถไปพุ่นเขามา โอ้ย ไปก็ได้
คันมาแรกๆต้องจอดอยู่ข้างหน้านะบุญที่มีหมองจอด ไปว่า
เอากระตาลงนี่อยู่บ่เดี๋ยวไปน้ำพุ่นก็ได้ไปเดี๋ยวนี้ไปไว้ไปเอ๊ะ
บอบอไปรถ
ก็เอาไปพุ่น
อยู่บ่หมื่นบ่ลาบริเวณวัด
รถบ่เหมือนคนเลย
คนนี่แหละวะเต้ ระวังหมื่นนะไอ้มา
หมื่นคนนี่แหละมันสิหมื่นน่ะ ว่าอะไร
หมื่นก็คือลื่นไงภาษาอีสานหมื่น
หมื่นคืออะไรบ่
เออ
หมื่นคือแสนคือล้าน โอ้รถใหญ่
รถใหญ่โอ้ยยายมาแต่ตีห้าคนเอาเอาเอา เพื่อนระบะ นั่งรถมาทำบุญกันเด้อจ้าวันนี้นั่งมากับพี่สาวคนที่สองเป็นคนขับนะจ้าสังเกตพี่สาวคนที่สองนี่จะหน้าอ่อนมากใครๆเห็นก็บอกว่าเป็นน้องแม่เอม่าได้จ้ามาถึงแม่เอม่าก็เข้ามาที่ครัววัดก่อนนะจ้าครัววัดก็จะเป็น อ่าก็คือจะทำเขาเรียกอะไรพาข้าวถาดข้าวนะจ๊ะให้พระก่อนก่อนที่พระจะฉันฉันแล้วก็ไม่ออกก็จะมากินทีหลังนะจ๊ะก็จะมีแต่อาหารดีๆที่ทำมาบางคนก็ซื้อบางคนก็ทำมาส่วนแม่เอม่าก็เป็นแม่บ้านที่ดีเนาะจากที่นอร์เวย์แต่มาเมืองไทยก็ง่ายๆจะเอาขนมนมเนยมาเนาะจ้ะก็จะประมาณนี้ว่ามีพระกี่รูปถ้ามีพระเก้ารูปก็มีพาข้าวเก้าพาเนาะจ้ะเนาะแต่แม่เอม่าจำไม่ได้ว่ามีกี่รูปจ้ะอาหารก็เยอะแยะมากมายจ้ะอันนี้ก็จะเป็นครัว ของวัดของหมู่บ้านแม่เอม่าอยู่นะจ๊ะก็คือหมู่บ้านนาคำจ้ะแม่เอม่าชอบเรียกว่านาคำซิตี้
กับคาถาธรรม ตอนที่ รับศีล รับศีลแปดเนี่ยเพิ่นจะให้รับพร้อมกัน เนาะ กับญาติพี่น้องผู้ที่ รับศีลห้า
น้องสองก็ใส่ถุงงามแต่อีหล่ามื้อนี้
รับศีลห้าเลยคือศีลสิบ
อืมป้าส่วนปังปอนปังปอนว่าแม่ไม่ไปก็เลยไม่ไปว่าซั่น
หรือเป็นศีลแปด เนาะ
ส่วนปังปอนมาปังปอนบ่มา สวัสดีจ้าแม่ขันเลยเนาะ
ญาติพี่น้อง
ข่อยจ้อยบ่
ญาติพี่น้องก็ไปไปสู่เมตตา ที่แง่กันเนาะ
น้องซองว่าลูกกับหลานมันม่วนเลยแหม่สิบักซองจังได๋
มันคนในตู้กะ ยับมากันเป็นครับ
ก็เบิ่งสุดนี่เด้เออ
เออเดี๋ยว
ใส่นั่นแหละลูกใส่ใส่ละ
ก็สมาธิ บ้าน
ยามันเด้
บ้านว่ามัน
จังหวัด
ประเทศ
ก็ว่าเอาคือค้ำอยู่ร้านค้า
ผักเป็นตัวนี้
คันบ่มักแฮงอึงลึงเฮ้ยเจ้าก็จะไปหาแนวท่วงเนาะ
มาผู้ ผู้นั้นก็เข้ามาศาสตร์ข้างในที่ก็ได้ คือเรานั่งยอมลงโทษมันก็เลยไปกันลูกกันหลานเลย
ไปได้เลยลูกเอาจะเข้าไปใส่เถอะ
ข้าวใส่แล้วก็ขนมใส่เพื่อละอันลูก
พวกผู้ช่วย พวกผู้ช่วยกินแจกนี่ละมาลองเด้อเอาไปเที่ยววันนี้มันแล้วสำหรับ ออกพรรษาจำศีลเอาชิ้นเดียวก็ได้ดอกครับเมื่อขึ้นหาคำเมื่อออกนะ
ที่ล่าใส่หั่นแล้วว่ะ เออใส่ยืดยืดใส่
หลวงตาพระอาจารย์พระพุทธนั่งสมาธิเดินจงกรม
อ่ะขนมใส่
เนาะ
บ่พอเพิ่นก็บ่ว่าดอกใส่ตามมีนั่นล่ะโอ้ยขออนุญาต
มาพี่
มามาจาก
วางจักหน่อยหน่อยเด้ออืออย่าเพิ่น
นั่งกระโดดก็ได้ดอก
มาละเอาใส่
ใส่เดือนเดี๋ยวมันไป
จนกลัว
ผู้ใดทายอ่ะร้อยหนึ่งเด้อ ข่อยมีรูปเจ้าอยู่แล้วข่อยบ่ได้ส่งให้เออถ่ายเบ้าจอ
จนกลัวพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานตลอดหลายเดือน
รูปมือจะป้อนไหมละร่อน บ่ได้ถ่ายบ่ได้ทันได้ส่งให้อยู่
จน มาทำสังคายนาเนาะ นิมนต์ พระอานนท์เป็นผู้
เฮ้ย เด้อเจ้าน่ะ
ปกถาเรื่อง พระธรรมพระธรรมวินัยที่เพิ่นติดตามพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ
ถ่ายเอาหลานนะแม่ ยายบ้านผีบ้าน่ะ
เพิ่นอาจสิรู้กโนว่าซั่น
โอ้ยใส่พริกใส่ถือวันนี้
แต่ว่าพระอานนท์เนี่ยยังได้
เอาเออเอามานาร่อนนะสลัดนาร่อน
ยังได้พระอรหันต์ยังอายหมู่แบบนี้
เออลืมใส่เทียนอีกอ่ะ
อายหมู่เนาะ
อาที่ไทยแล้วก็ได้
เอา ว่าซั่นบ่หลับบ่นอน ปฏิบัติธรรมนะ
แม่คลิปเดียวนะทายแม่ แพ้ข่อยเด้อ ขออนุญาตได้ไหมตุนั่งรถนั่งรถข่อย ปิดลุงพ่วงก่อนนะคะปิดลุงพ่วงก่อน
ถวาย ซึ่งภัตตาหาร จตุปัจจัย เทียนพรรษา และสังฆทาน พ่อบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิ สุสงฆ์จงรับ ของฝูงข้าทั้งหลาย
มือคุณครูเรียวจัง
เทวตังอุปาทานะเสทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานะโต
นักเรียนชอบอ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากรวดน้ำเลยนะจ้า ส่วนแม่เอม่าพี่สาวเตรียมน้ำกรวดมาให้ แต่ว่าน้ำที่อาจจะเอามากรวดมาให้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปเอาโน่นพี่สาวนั่งฝั่งทางโน้นทั้งเอ่อฝั่งทางขวาโน่นจ้ะทั้งคนโตคนกลาง ก็เลยไม่ได้กรวดน้ำเนาะจ้ะแต่ก็ดึงเสื้อเอาเนาะดึงเสื้อคนที่มีน้ำกรวดน้ำอ่ะ
อาจารย์เฮากับ
บ่ได้มาเอาน้ำหยาดเมื่อกี้แหม
ตัว จะมองเข้าไปไกล
บ่ได้มาเอาน้ำหยาดเมื่อกี้แหม
ช่วงในฤดูฝนฝนตก
เอ้า บ่ได้หยาดแล้ว
ยางมาวัดมาหนึ่งการะวังเอาเด้อเสีย
บ่เห็น ที่
ไฟน้ำไฟ
บ่เห็น
ทางออก ทางออกทิศ
คนเขาวัดน้ำยายบ่ค่ะ
ทิศใต้นี่แหละเป็นสำคัญ
เออ บ่ มาน้ำพร้อมกันกับข่อยนี่ล่ะ
คนที่ดอนวัดน้ำยายบ่
นอนบ่ได้ดอก
อาแม่โจ้เฮาจะนอนเป็นทำวัดเนาะ เออให้ เพิ่นกลับ
ไปเอาไอ้น้องกัน
บ้านกลับหยังก่อน เออแม่น
ตอนนี้ก็กรวดน้ำแล้วแล้วเนาะจ้ะกรวดน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ จะ เขาเรียกอะไรนะ ถวายถวายอาหารพระเนาะจ้ะพระก็จะฉันข้าว
อ่ะ
ฉันข้าวเสร็จไม่ออกก็จะกินข้าวนะจ๊ะ
เอาบุญสักวันบุญทำวัดเนาะ เก้าโมงก็เริ่มละ
หมู่บ้านแม่มาหมู่บ้านบ้านนาคำ
ตอนแรก
จะประมาณนี้นะจ๊ะเข้าพรรษา เขากรวดน้ำเสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำลงมาเทบางคนไม่รอกินข้าวนำกันเขาก็กลับบ้านนะจ๊ะนะส่วนพวกแม่แม่ชอบบรรยากาศที่แบบบ้านเรานะจ๊ะแม่แม่ก็จะรอกินข้าวก่อนกินไม่เยอะหรอกส่วนมากนะก็คือส่วนมากจะนั่งคุยไปเดินคุยเนาะจ๊ะเนาะส่วนยายแร่ก็คือแม่ของแม่เอม่านี่ก็คือชื่อชื่อเล่นแท้แร่ชื่อจริงทองมาเนาะจ๊ะเขาก็จะนอนวัดเขาเรียกจำศีลตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจ๊ะวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้าน นี่ยายแลอยู่ซ้ายมือ ส่วนคนนี้ป้าซับจ้ะ ส่วนเด็กน้อยก็มีความสุขจะเล่นตีลังกาที่วัดจ้ะ <laughs> ความสุขของเด็กๆเราจำได้ปีกายหรือปีที่แล้วนี่เออปีที่แล้วหรือว่าปีก่อน เอ็มม่าก็ยังนอนวัดเลยจ้ะมาหาคุณยายแล้วก็มาวัดกับคุณยายมานั่งเล่นกับคุณยายเล่นไปเล่นมานอนหลับว่าสั้นเออแต่ปีนี้เป็นสาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งไม่ทำแล้วว่าสั้น
ไปเนาะ กินน้ำกันซะก่อนอาหารที่เป็นมงคล เช็ดหน้าก็จังสิขอ อย่างนั้นเพิ่นก็ ขอ กินข้าวกินน้ำ
คุยจำไม่เป็นต้องคุย เอเอ็มม่าจำจำออมไหวแต่มันกินตอนมาได้ มันขม แต่ว่าจำน้ำได้อยู่ โอ้ยลืมเอาถุงมาเนาะปลาเลื่อน ปลาเลื่อนเมื่อเอาถุงทันบ่ เมื่อเอาถุงทัน เอายายขึ้นมากินข้าว ขึ้นกินข้าวบ่ มามา ระวังหมามันสวบนะ
ไม่ใช่พี่ดูขออนุญาตเลยก่อน
<laughs> ระวังติดอัน ทกสสมทแมันวะ บ่ย่านดอกบ่ย่านร้องเรียนดอก
เจ๊เก็บมาใส่พี่ดูเมืองนอกเลย เขาไปเผยแพร่เมืองนอก
เราได้เงินได้บ่ติ <laughs> ขออันนี้แล้วแม่บ่ติเราได้เงินได้บ่ติ โอ้ยได้กับบ่หลายดอกอะเสียเดือนละห้าร้อยบางเดือนก็บ่ได้แล้วแต่ แล้วแต่คนเบิ่งนั่นแหละไอ้ต้อม เออ <laughs> ลดหุ่นไม่ตู้เว้าถือลดหุ่น เอาไม่แหลงเจ้าคือเป็น เป็นตะเมื่อยแท้ช่วงนี้ โอ้ยอยู่ในวัดในว่าขอประทานอภัยค่ะ <laughs> แม่แดงเจ้าเห็นแม่ตู้บ่นี่แล้วบ่มีน่ะน่ะเราอังต้องเลยเห็นบ่เราบ่ได้เมื่อยอือ <laughs> อุ้ยอย่าให้บาปเลยอยู่ในวัด <laughs> อ้าวแม่ตู้ ผมไม่ได้ถ่ายเจ้าได้ไอ้หมันเดี๋ยวเบิ่งข่อยให้ยัง เฟือตัวหลานเราดึงมา <laughs> เฟือนี่บ่แม่นหยังมันบ่อยากให้อีน้อยสุดแดงนะจับมันก็เลยเฟือ
อย่าดึงน้องแห้งอย่าดึงน้องแห้ง
อย่าลากน้องแรงลูกอย่าลากน้องแรง ดึงพื้นเลย โดนหุ่นบ่แม่นเตี่ย
ฮะ
คือว่าลดหุ่นว่าเมื่อวานนี้
ได้โหลด
ตัวจักหลอกจักแหลกเลยเพิ่นน่ะ
เอาก็มาบอกมันเมื่อโลกผลก็ไม่ได้โต๊ะ
กินข้าวเสร็จแล้วคนก็กลับใกล้จะหมดเลยจ้ะแล้วก็ส่วนพวกแม่ครัวที่เขาอยู่ต่อเขาก็ล้างถ้วยล้างชามแต่ว่าแม่เอ็มม่าเป็นเมียฝรั่งขี้เกียจจะก็เลยไม่ได้ล้างเราก็มาทำบุญอะไรเนาะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าอยากมาล้างถ้วยแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าล้างถ้วยที่วัดก็ได้บุญแล้วจ้ะแม่เอ็มม่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ตอนนี้พวกแม่ออกไม่ออกก็คือคนที่จำศีลเขาก็ไหว้พระอะไรต่อพวกแม่เอ็มม่าก็จะได้เวลาเมือเฮือนแล้วจ้าเอาไปขึ้นไว้รถ
กำลังถึงเมื่อ
จะได้เมือเฮือนแล้วนะจ้าทีนี้ กินข้าวเสร็จแล้ว เอ็มม่านั่งกันบอก
เอ็มมันอะไร
เออนั่งอะไรอีลานั่นแม่อ้วนแม่ตัวแม่จอยไม่ใช่นางพี่ ของเที่ยวกลับก็มีมะม่วงจากมะม่วงสุก
ร้านผู้แลบุญอยู่นี่บ่มีเงิน
แล้วก็ข้าวต้มหัวงอก
อ๋อของที่เขียนกับเมื่อน่ะ
แล้วก็เอ็มม่าก็ไม่ลืมอาหารให้น้องหมา ให้อีทอฟฟี่อีคอฟฟี่
เอ็มมาจับค่ะ
ฮะ ไม่ยัง กระจาดใส่อีหยัง อ๋อเออเออเออ โอเคโอเคสามอย่าง
เยบอน แล้วไปเยี่ยมลูกเคยแล้วไปน้ำอยู่บ่
ง่ายผู้ใดเป็นหยัง
แล้วมาคุ้มลนลงมาเพื่อนนี่เด้
อ้าวบ่รู้ดิตู้เสถ่ายรูปนั้นนะ
เพราะว่าอมอิม
ถ่ายบ่เป็นวิดีโอ
เพราะว่าอุ้มอิ่มกำลังจะมาอยู่แล้วก็เอ็มมาก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่าไปเปลี่ยนแม่หาสภาให้เปลี่ยน ย่างมาทางพุ่นย่างไปทางพุ่นทางนี้มันมืน ซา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 เดี๋ยวมันมืนลูกย่างจ๊ะ
แต่ว่า ทำไมมันแบบสีดำตรงนี้แต่ว่าตรง
เอาอันตะกอนขี้ไคล้น้ำดิ มันมาทางนี้เยอะอ่ะเนาะ
เพราะว่าเราชอบเอ่อเอ่อ
ชอบเล่นทางนี้มันบ่
ตรงนี้มันน่ากลัว
แม่ก็ว่ามันแหล่ๆเนาะ ตะไคร่น้ำไหมตะไคร้หรือตะไคร่น้ำเหรอ ไปไปเปลี่ยนสุดทาหมู อืม ไม่วางตรงๆวางชิกกะลีนะลูก
มันจะไม่ว่ามันจะเจ็บ
ไม่ไม่ไม่เจ็บได้ได้มันลื่น
ทำพูดเหรอ
เออ อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วอันตรายมันจะลื่นมันลื่นไหม เออลื่นก็พอค่ะพอลงมาไปเปลี่ยนชุดอันตรายมาก
ทำจะ อันนี้
อีกตัวนึงเอาฮะน่ะ
โอเค
ไปเปลี่ยนชุด ก่อนกลับคุณยายก็บอกว่าเอาของมาให้แม่ด้วยนะก็เลยมาเอาของที่ไปทำบักเบงทำอะไรนอกจากพัมพานนะแม่ส่วนแม่มาก็เอาน้ำปานะเขาบอกว่าพระอีพักหลายๆรูปจะมาอีกวัดหนึ่งแม่มาก็ไปทำบุญเลยจ้า ให้เอม่าขับรถให้เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วจ้ะเลยบอกว่าเอม่าแม่เหนื่อยขับรถให้หน่อย ยาบริยาไม่ตู้บ่
เอออยากเอา
เอาไม่ตู้ว่าเป็นยัง
หลานซื้อให้บอกเออสาธุ
สาธุ จ้าหน้ามันนี่เอาไปพูดเลยบอก
เอาไปให้พ่อเอา
เอา
พ่อแม่ตู้นี่เป็นอย่างพ่อแม่ตู้นี่ที่เป็นนั่น
ไปไปแล้ว ร่างนกเขาเจ้าว่ามันมีมันมีมันมีสารอาหารเท่าไข่ลูกหนึ่งเด้เขาเจ้าว่าวิจัยออกมาแล้วกินไข่สามหน่วยดีกว่า จ้า แพงแพงตามแบรนด์ตามกระแสพระสันเขาเจ้าว่าไปลูกปะ มันเป็นน้ำมันเบิดบ่ล่ะ จะขับเร็วอย่าบิดมากเวลาเราเลี้ยวรถอย่าบิดมากลูก วันนี้วันพระเนาะจ้ะแม่เอมม่าเข้าเมืองเมื่อวานกับหลานชายกับเอมม่าก็เลยซื้อเนื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเพราะวันนี้วันพระเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะจ้ะเนาะเนี่ยก็ได้คุณน้าคนน่ารักมาทำกับข้าวให้กินเสมอ ปากน้ำนี่ก็คือมันเหนียวนะจ๊ะต้องต้มก่อนปากน้ำวันนี้จะต้มเครื่องในเนื้อก็ไม่ได้ซื้อเนื้อนี่หรอกเนื้อมีเอ็นด้วยหน่อยหนึ่งโลละสองร้อยกว่า เมื่อเราไม่ได้ลาบเนาะ ถ้าลาบต้องเอาเนื้ออย่างดี
อันนี่หัน ข้าวย่างแล้วก็ก้อย
เออก็ได้ได้ล่ะ
อืม ย่างแล้วก็ก้อย เอาอันนี้เมียดอันนั้น
คือสิดูเห็ดแท้
สามสิบอีกเป็น เมียดอีกจังสินะ
อืม
แต่ว่าย่างมันก็ใช้เวลาหั่นแหละ
หันแล้วล่ะ
อืม
มันสิเมื่อยเจ้าเฮ็ดผู้เดียวน่ะต้มก็ได้ คันดูบัดหน้าสิซื้อมาให้ย่าง ต่างหากแหละ นอนเดึกล่ะตื่นบ่ตื่นแต่เช้าปานนี้เมื่อย เท่านี้ยายแสมาซะอุ้ยบริการประทับใจมาก
เก้ารายการสี่รายการนะคะ
ใช่ไหมคะ
มีปีกไก่ มีแคบหมู แล้วก็ตำกล้วย แล้วก็ทะเลรวมนะคะ
รวมเท่าไหร่นะคะ
เป็นสองร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะมาดาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่บริการถึงที่
มาดามเสือขาวแล้ววันนี้บเสือแดงเนาะ
ไม่จ้า วันนี้ไม่เคียวจ้า <laughs> ถือหน่อยสิอยากอยากถ่ายรูปหนูอะอะ
อะไรอ่ะ
อยากขอ เอามาให้ปังปอนแกะเลยลูกเออเทหมดเลยลูก แล้วแม่เข็มจะแบ่งเอาให้ตู้แสกินด้วย
แกะสองอันเลยเหรอป้าเข็ม
จ้า ตำกล้วยก็ใส่ถาดสีเขียวไล่มามันหนีสะก่อนเนี่ยมานั่น อันนี้หนูแดกไม่ได้ลูก ตำซั่ว เอมม่าหิวแห้งแล้วเอมม่านะ นั่นแหละจ้ะ ว้าวกินว่าตำกล้วยให้กินไม่เค็มจะแบ่งให้อีก อืมเล็กน้อยน่าจะกินบ่เป็น
ไก่แล้วก็แคบหมู
อืม แกะเลยก็ได้แคบหมูนะถ้ากินไม่หมดก็แกะทีละถุงสองถุงก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวมันไอ้นี่แล้วมันจะไม่แซ่บถ้ามัน เหนียวเออนั่นแหละ อ้าวถือคนละถาดเอมม่าถืออันนี้ ตำกล้วยอุ้ยหอมอ่ะปังปอนถืออันนี้ก่อนลูกแม่เข็มจะถ่ายรูปอืม มาไงกาแฟ อีกาแฟ ไหนแคบหมูมาแบ่งให้ตู้แสมั่งลูก โอ้ยมันมีไก่อยู่นะไอ้ปังปอน แม่เข็มสั่งไอ้เปิ้ลมาอยู่นี่ไงไก่แบ่งกันคนละชิ้นนะมา มีสามชิ้นอุ้มอิ่มไม่มาให้ตู้แสชิ้นหนึ่งเนาะ เสียใจอุ้มอิ่มเธอช้าไป อ่ะแกะเลยลูกแคบหมูหมดแล้วแกะเลย เสียดายไม่มีข้าวปุ้น เด็กๆกินตำซั่วหรือตำทะเลรวมนี่แหละจ้ะแต่แม่เอม่าไม่นึกอยากกินกินตำ ตำกล้วยตานีของน้องเปิ้ลจะแซ่บมากกินทีไรก็แซ่บ ทุกครั้งจ้ะกินคนเดียวเกือบเบิดเลยนะจ้ะคุณน้าแสกินด้วยหน่อยเดียว
เอาอย่าง
เอาอีอย่างน้ำนะที่ไปสั่งให้คอฟฟี่ เอาน้ำอะไรลูก
เอา
เอม่าถามน้องหน่อยน้องไม่ตอบแม่
เอาน้ำอะไร เฮ้ยเฮ็ดตัวเป็นไงเลย
เอาออกให้น้องในสุยโตนมันมันเจ็บได้นั่น
แล้วก็
ดึงออกแล้วก็ล้างมือไง
ไม่โอ้มัน
น่าเกลีย ไอ้ตัวนี้มันบ่กินอีหยังบ่ถามน้องจะกินน้ำหยัง
กินยัง อ๋ออ๋อ
บ่กิน
มันบอกว่าเอาชาเขียวแก้วนึง
ชาเขียวโอเคโอเคเอามัทฉะเนาะ
ที่ว่าแบ่งกันมันว่าน่ะ
มัทฉะเนาะบ่เอาเขียวโอเค
อุ้ยมัน
<coughs>
โอ้มันลงกดเยอะ
ได้เวลา
ดูสิ
สูบน้ำแล้วจ้ะ
เข็ม
จ้า
และรู้ว่าให้จังไหนให้น้ำมันเข้าไปไว เอาน้ำใส่ยางมาใส่น้ำมันจะได้ไวคูณสาม
เอาละสำนึกสู้เล่นได้ได้ล่ะเล่นได้แต่อย่ามาใกล้อันนี้เพราะว่ามันสิไปไปตันของเพิ่นแล้วมันสิต้องติดไม้ เล่นได้เลยแต่ว่าอย่ามาใกล้สาย ระวังนะลูกระวังนะโอ้สูงขึ้นพี่อาร์เอสเลย เออนี่แม่จะถ่ายพี่อาร์เอสไปให้ดูให้เออถ่ายให้พี่อาร์เอสนะลองเฮ็ดไหมดู เอาเฮ็ดกันสิเฮ็ดนั่น โอ้แข็งแรงคือพีเอสเลยว่ะ เออของอ้ายเพิ่น เดี๋ยวกินน้ำขาวอีกเลยว่ามันหน้ามันเต็มอยู่นั่น ซ้ำ จะพาไปดูต้มเครื่องในวัวของเราจ้ะปากหนามเปื่อยหรือยังเป็นยังไงต้มแล้วก็จะทำแจ่วแล้วจ้ะทำแจ่วแล้วก็แจกญาติพี่น้องอีกเหมือนเดิมจะสวยแล้วยังใจดีแล้วก็คุณน้าก็จะตักเอาแล้วก็จะกลับไปหาผัวเพื่อนแล้วจ้ะผัวเพื่อนกับเพื่อนนอนนา ปากหนามก็เริ่มจะเปื่อยแล้วเนาะจ้ะถ้าปากหนามถ้าต้มเปื่อยๆจิ้มน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มแจ่วใส่ข้าวคั่วโอ้ยสุดยอดแซ่บหลายๆ เออ จวดจัดเลย นี่บ่หมอน้อยบ่ล่ะ
เบิดได้ได้สอบหาหมอล่ะ
บ่มีแล้ว
อืม
มีได้หมอข่อยใหญ่กว่านี้ข่อยสิล้างให้เอาอยู่บ่
เออ
มันจะให้ใส่น้ำหลายๆแล้วก็แบ่งพี่น้องไปน้ำเลยไหมมันหมอน้อยพวกนี้
เออเอาหมอใหญ่มาใส่ก็ได้มันอันนั้นแล้วมันสิบ่มีน้ำนี่
เออต้มอันนี้ไปซะก่อน เออ
น้ำเบิดแล้วนี่
พี่ดูมีเมียว มันก็เป็นเต็มลงไปเลยอ่ะ
สรุปแล้วหม้อเล็กแล้วจ้ะหม้อเล็กก็เลยต้องเปลี่ยนใส่หม้อต้มเป็นหม้อใหญ่จากจากนั้นแม่เอม่าก็มาดูเด็กน้อยว่าทำอะไรก็ถอนหญ้าไปข้างๆสระอันสวยหรู ของเรานะจ๊ะ ถอนหญ้าไปแล้วก็ดูเด็กน้อยล้างสระน้ำไป
ลูกออด
ฮวกไม่ใช่ลูกออส เขาเรียกฮวก <coughs> เขาไม่เคยบอกว่าหมกลูกออสนะหมกฮวก น่า น่ากินจังเลยมีกี่ตัวมีเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
เอาใส่ขันให้หน่อยสิอุ๋มอิ๋มปังปอน
อย่าให้มันใกล้ขาตัวเอง
ปอปอไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ลูกเออเดี๋ยวมันก็จะให้เอ็มม่าปิ่นไปตามนะเออนั่นแหละ เก่งเก่งทั้งสามคนเลย อืมทางนี้ก็ได้ลูกเนี่ยค่อยๆเออเก่งค่ะเก่ง เครื่องมันแห้งเนาะ ยายนุ่นมาเอาได้เป็นถ้วยพุ่น แต่ว่าเฮ็ดเนาว่าซั่น ลืมมกว่าซั่น ตอนนั้นค่อยไปเที่ยวหน่อยไหม ตรงนี้แหละจ้ะหลังบ้านตรงติดกำแพงตรงนี้แม่เอม่าไม่ชอบจ้ะตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้เนี่ยแม่เอม่าก็จะปลูกอะไรเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทนะเพราะว่าเคยมีความฝันอยากมีอยากมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองหรือว่าชอบจัดบ้านแบบรีสอร์ทบ้านเราไม่สวยเราก็จะปลูกดอกไม้ข้างๆตรงนี้จ้ะให้เป็นไม้ประดับใบแล้วก็จะมีดอกน้อยนึงอะไรประมาณนี้จ้า อย่าให้มันเล่นใส่ไม่เค็มนะ
ลูกอ๊อดที่มันมีขาแล้ว
เออมีขานี่มันอร่อย แซ่บใส่มันร่วมมาบ้าง
แม่ไอ้มาเลี้ยงได้บ่เอาไว้นี่
เออที่เลี้ยงก็ได้เรียกไปใส่นั่น
แย่
มาเอามาใส่
มันเป็น พวกนี่อันกบหรืออะไร
กบหัวกบ มันจะมีเขียดตะปาดกับมีหัวเขียดตะปาดอ่าเอาไปใส่พุ่นลูกใบบัวพุ่นอันใหญ่พุ่น
นู่น
อันนี้มันร่นเดี๋ยวมันก็หนี เออนั่นแหละ
เทเลย
ทีเลยย่านอีหยังย่านมันเจ็บบ่
เอีย วันนี้
ของแม่เข็มมัทฉะ ของปอนเผือกสองสาวนี่โกโก้มันบ่
เผือกนี่คือเผือก
นี่คือเผือกนี่คือเสือกโอ้วันนี้มีไอ้นี่ด้วย มีไข่หมกน้ำ
ไข่หมกน้ำ
อันนี้ให้ไอ้เต๋ด้วยอันนี้ด้วยไอ้เต๋มาเอา
คุณจังไดนะสู
รีบับ โอ้โห อร่อยมาก เนาะ หวานมันฉันคือเธอ สั่งเงาะกับเพื่อนมาแล้วจ้าเพื่อนเพื่อนที่เคยสั่งเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน
เขามีหมาน้อยน่ารักมากเลย
เหรอ
หมาแบบ
รูปได้ไหม รูปมาไม่ได้เลย โอ้ยก็จะมันใส่ถุงน้อยให้เบิ่งเซียวก็ได้ เดี๋ยวจะได้บอกเอคลาแก่เพื่อนแม่แล้วว่าทำไมใส่ถุงเล็กให้แท้ กำลังจะ อาบน้ำจ้ะ เนี่ยมีดไปใช้มือปากเลยนะจ๊ะ ว่าจะอาบน้ำเหนื่อย เพราะว่านอนดึกสาวๆนอนด้วยกันเมื่อคืนนะแม่มาก็นอนดึกด้วยแหละ ตื่นเช้าเข้าพรรษาเนาะเมื่อยแบบนี้ ซักผ้า น้ำคงไม่เต็มสระ หรอกจ้ะพรุ่งนี้เช้าเปิดน้ำทั้งคืน เรียกว่าอ่างใหญ่จ้ะเนาะอย่าเรียกว่าสระก็อายแต่ก็ติดปากว่าสระว่ายน้ำจ้ะ เปิดน้ำไว้อะ เพื่อนเอมมาอุ่มอิ่มปังปองก็ว่า กลับบ้านก่อนอีกสองชั่วโมงมา แต่แม่มานึกในใจทั้งคืนสุกก็ไม่ได้เล่นหรอก น้ำมันช้า น้ำปั๊มน้ำธรรมดาเนาะจ้ะรูเล็กๆ ต่อเล็บมาเล็บมา เนาะ โลสามห้าสามโลร้อยเอาสองร้อยมัน อีแม่หูคน
ว่าหลักฐานอันนี้เนี่ยไปทำอะไรได้ค่ะ
แม่น มือนี่ยังก็ตลาดเนี่ยก็นอนคนเดินบอกที่ตลาดแล้ว
จุดเปลี่ยนเนี่ยมันผ่านไปราวๆ
ที่แม่นว่าอย่างยางไหม กินอย่ามาหาฉันนะ แม่ไปเอาถาดมาใส่ก่อน โอ้โหโอ้โห เธออย่ามาฉี่ในบ้านฉันนะเธออย่ามาฉี่โอ้น้องมัดสาดให้เหรอ โอ้น้องนวดให้ กินเบิดจะบ่หันลูกทอดเนื้อนั่น
บ่เบิดดอก
บ่เบิด มันหลายแม่ก็ว่าบ่บ่เบิดบอกพี่แม่นเอาอยู่พี่แม่นมาเมื่อกี้พี่แม่นบ่เอา แม่ไปอาบน้ำก่อนเด้อ แค่นี้เลยนะจ้าคลิปนี้พี่น้องบ่มีอย่างไร สาวๆก็ไม่ได้นอนด้วยคืนนี้อยากนอนด้วยอยู่แต่ว่าแม่มาว่าไม่ไหวรอวันเสาร์ค่อยมานอนกันอีกกันหรอกอ่ะบ๊ายบายคลิปให้แม่นะขอบคุณจ้า
วันเสาร์พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์ค่ะวันนี้เข้าพรรษาวันพฤหัสค่ะ เบิ่งแม่บ่เสื้อนะ เนี่ยเอ๊ะจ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 ๊ะ บ๊ายบายจ้า